ครับวันนี้เดี๋ยวมาดู Seasir Cast Pro นะครับรอกตัวท็อปจากทางแบรนด์ Seasir นะครับตัวนี้จะเป็นงาน บี เอฟ เอส นะครับเป็นรอกขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัดนะครับน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับอัตราทด เจ็ดจุดหก ต่อหนึ่งนะครับ ลูกปืน สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็จะมีลูกปืนเซรามิกให้สองตัวนะครับประคองแกน spool ซ้ายขวานะครับกำลังเบรกหกกิโลนะครับที่แข่งปลาลากตัวใหม่ของ Seasir นะครับ ระบบหน่วงนะครับ Magnetic Brake System นะครับที่ถูกจูนมาให้ตีเหยื่อได้หลายขนาดหลายประเภทนะครับแล้วก็คุมฟู่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็จะมีลูกปืนเซรามิกนะครับ สองตัวนะครับเนี่ย นะครับประกบกับคัน Seasir Overcast นะครับก็จะเป็นงานครอบคลุมนะครับตกช่อนตกกระสูบตกกระพงนะครับหรือว่ารูปแบบที่สองนะครับก็ประกบกับคัน ยู แอล นะครับเป็นงาน Ultralight นะครับเป็นงาน stream ตกกระสูบนะครับหรือว่างานเท็กซัสก็ได้เช่นกันนะครับก็เรียกได้ว่าครอบคลุมนะครับสำหรับเจ้า Seasir Cast Pro ตัวนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผม บอกเลยตัวนี้เทพจัด